สวัสดีค่ะ 안녕하세요 กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณณัชชา วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับภาษาเกาหลีนะคะ โดยเราจะเน้นตามหลักสูตรของ EPS และ TOPIK นะคะ โดยที่หัวข้อหลักวันนี้นะคะ ที่เราจะมาเรียนกันเนี่ย เป็นการเริ่มต้นเลยนะคะ อย่างที่1นะคะ จุดประสงค์ของเนื้อหาวันนี้คือการแนะนำตัวค่ะ ซึ่งหลักภาษาที่เราจะต้องรู้จักนะคะ ก็จะมีคำกริยา 2 ตัว 입니다 กับ 입니까 จะมาดูว่าความแตกต่างคืออะไรนะคะ และคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศแล้วก็อาชีพค่ะ เราจะมาเริ่มที่หลักภาษากันก่อนนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักคำกริยา 이다 แปลว่าเป็นหรือคือนะคะ ซึ่งจะใช้กับการบอกชื่อ บอกสัญชาติ แล้วก็บอกอาชีพนะคะ อย่างที่ 3 ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของวิดีโอวันนี้นะคะ ก็คือการแนะนำตัวค่ะ ภาษาเกาหลีนะคะ จะมีการผันคำกริยานะคะ ก่อนนำไปใช้จริง ซึ่งในที่นี้เราจะสอนวิธีการผันในรูปที่เป็นทางการและสุภาพนะคะ มาดูกันนะคะกริยา 이다 ที่แปลว่าเป็นหรือคือเนี่ย เมื่อผันเป็นประโยคบอกเล่านะคะ จะผันเป็น 입니다 และเมื่อเป็นประโยคคำถามนะคะ จะผันเป็น 입니까 นะคะ 입니다 ก็จะแปลว่าเป็นหรือว่าคืออะไรสักอย่างนะคะ 입니까 ก็จะแปลว่าเป็นหรือคืออะไรใช่ไหมนะคะ มาดูตัวอย่างกัน 저는 나차입니다 ฉันคือนัชชา ก็คือการบอกชื่อนะคะ เมื่อจะทำเป็นประโยคคำถาม 당신은 선생님입니까? 당신ก็คือคุณใช่ไหมคะ เป็นครูใช่ไหม 선생님คือครูค่ะ
안녕하세요. 저는 이민수입니다.
안녕하세요. 저는 투안입니다. 저는 베트남 사람입니다.
เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ 안녕하세요 คำนี้นะคะก็คือสวัสดี ชอ แปลว่าผม หรือฉัน คำนี้นะคะ ภาษาเกาหลีไม่มีการแบ่งเพศนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคำว่าฉันผมที่มีความสุภาพนะคะ เบトนาม แปลว่าเวียดนาม ประเทศเวียดนามนะคะ ซาราม แปลว่าคนค่ะ
한국, 태국, 몽골, 미얀마, 방글라데시, 베트남, 스리랑카, 인도네시아, 중국, 네팔, 캄보디아, 필리핀.
저는 투안입니다.
어느 나라 사람입니까?
베트남 사람입니다.
학생입니까?
아니요, 회사원입니다.
เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ ออนืไหน นารา ประเทศ ฮักแซง นักเรียน อานิโอ ไม่ใช่ คำตรงข้ามนะคะ เด ใช่ เฮซาวอน พนักงานบริษัท เฮซาคือบริษัทนะคะ แล้วก็วอนคือพนักงานค่ะ
학생, 선생님, 회사원, 주부, 경찰관, 소방관, 공무원, 점원, 의사, 간호사, 요리사, 운전기사, 기술자, 목수, 농부, 어부.
เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ส่วนที่1นะคะเป็นการบอกชื่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราใช้ตัวกริยาอีดานะคะ ที่แปลว่าเป็นหรือคือ ผันเป็นรูปสุภาพคืออิมนีดา มาลองดูกันนะคะ ตัวอย่างชื่อทูอัน 저는 두안입니다 ผมชื่อทูอันครับ คนนี้ชื่อรีฮันนะคะ 저는 리한입니다 ผมชื่อรีฮันครับ คนนี้ชื่อว่าสุพิคาใช่ไหมคะ ฉันชื่อสุพิคาค่ะ 저는 수피카입니다 ฉันชื่อสุพิคาค่ะ มาดูต่อนะคะ ส่วนที่2นะคะ เป็นการบอกสัญชาตินะคะ บอกสัญชาติ เราใช้คำกริยาตัวเดียวกันนะคะ อิมนีดา แล้วก็การที่จะบอกสัญชาติต้องมีชื่อประเทศและมีคำว่าซารามที่แปลว่าคนนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อประเทศ ลองมาดูกันค่ะ คนนี้นะคะเป็นคนปากีสถานนะคะ ใช้คำว่าชอเนนชื่อประเทศก่อน ปากีสถานนะคะ คนซารามเป็นอิมนีดานะคะ ตัวนี้ตัวมีอึมนะต่อมาค่ะ คนไทยค่ะ ฉันเป็นคนไทย ชอเนนประเทศไทยก่อน แทกุก ตามด้วยสารามที่แปลว่าคนนะคะ แล้วก็อิมนีดา เป็นคนไทยค่ะ อันนี้คือการบอกสัญชาติค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เราจะมาดูเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ มีโยงให้แล้วนะคะ1อัน รูปคุณหมอก็ต้องเจอคำว่า의사นะคะ แปลว่าหมอ ต่อมาค่ะ รูปนักเรียนเราก็ต้องโยงไปหานักเรียนคือฮักแซงนะคะ ที่แปลว่านักเรียน ต่อมาค่ะเป็นรูปคุณแม่บ้านนะคะ เราก็โยงไปที่คำว่าแม่บ้านคือชูบูนะคะ คือแม่บ้าน อันนี้เป็นรูปพนักงานบริษัทเนาะก็คือเควซาวอนนะคะ พนักงานบริษัท และสุดท้ายของเรานะคะ คุณตำรวจนะคะก็คือคยองชัลกวานนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ซึ่งเราจะเรียกสั้นๆว่าคยองชัลหรือว่าตำรวจก็ได้นะคะ ส่วนต่อมาจะถามว่าคุณทำอาชีพอะไร เมื่อกี้เราเห็นการบอกไปแล้วนะคะ จากอีดาผันเป็นรูปประโยคทั่วไปนะคะ ประโยคบอกเล่าผันเป็นอิมนีดาใช่ไหมคะ เมื่อจะผันเป็นประโยคคำถามผันเป็นอิมนิกะนะคะ ขึ้นเสียงสูงเป็นคำถามนะคะ มาดูกันตัวอย่าง 학생นักเรียน เป็นนักเรียนใช่ไหม 학생입니까 회사원พนักงานบริษัท จะถามว่าเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม회사원입니까 회사원입니까ถามว่าเป็นพนักงานดับเพลิงใช่ไหมโซพังกวานนะคะโซพังควานอิมนิกะนะคะ ต่อมาจะถามว่าเป็นพยาบาลใช่ไหมนะคะคันโฮซาคันโฮซาอิมนิกะจะถามว่าเป็นช่างใช่ไหมช่างเทคนิคนะคะคีซุลจาคีซุลชาอิมนิกะนะคะ ต่อมาค่ะมาดู part นี้นะคะ ให้ดูว่าเขาทำอาชีพอะไรเอ่ย คุณครูใช่ไหมคะ ก็คือ선생님 회사원พนักงานบริษัท경찰관นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ 공무원ก็คือข้าราชการ คนนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย ชาวนานะคะ ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน ใช้คำว่า 농부นะคะ 점원คือพนักงานร้าน อบูก็คือคนจับปลา ชาวประมง 목수คือช่างไม้นะคะ มาดูส่วนนี้กัน 저는 베트남입니다 อันนี้แปลว่าเวียดนาม เราต้องรู้เลยว่าหมายถึงการบอกสัญชาติใช่ไหม ต้องเติมคน คนก็คือ사람 저는 베트남 사람입니다นะคะ อันนี้มงโกลคือมองโกเลีย 인사คือการทักทาย 나라คือประเทศนะคะ ต่อมาค่ะ ถามว่าอะไรสักอย่าง 무엇입니까อะไร และคำตอบคืออะไรลีฮัน입니다เป็นชื่อคนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ว่าชื่ออะไร ชื่อคือคำว่า이름 한국คือเกาหลี 직업แปลว่าอาชีพ และ점원คือพนักงานในร้านนะคะ ต่อมา 학생입니까เป็นนักเรียนใช่ไหม เขาตอบว่า회사원입니다เป็นพนักงานบริษัทครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นไม่ใช่ก็คือ 아니요 네 คือใช่ 괜찮아요แปลว่าไม่เป็นไร แล้วก็감사합니다แปลว่าขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะคือส่วนแบบฝึกหัดค่ะ